งั้นปิดซอกคอเลย
รู้นี่มาเถอะทางนี้ให้พี่นิวเห็นไหม
อ่าผมอยากมาทางนี้ครับ Baby Cry
Hi baby ไหมพี่ซีดูค่ะ
เออ
ทำไมแก้มใหญ่จังเลยอ่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่า เป็นยังไงบ้าง ไปญี่ปุ่นกันมา
โอ้ยเดือนที่แล้วไปหลายประเทศไหมครับไปญี่ปุ่นมาด้วยถ่ายรายการด้วยครับดูมันเที่ยวครับผมแล้วก็
อืม
โปรเจกต์ของหนูด้วย
เรียกว่าไปทำงานดีกว่าครับ <laughs> ไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่
พอ spoil ได้ไหมว่า เราไปญี่ปุ่นเราไปทำอะไรกันมาแบบเฮ้ย gen หนึ่ง gen สองไปกันยกทีมเลย
ของ
อืม
เอ๊ะ
เฮียพูดของเฮีย
มันพูดได้แล้วใช่ไหมเริ่มสับสน
อ๋ออันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะรู้แหละเพราะทุกคนก็เดาเห็นเดามาอยู่ก็มีถ่ายรายการครั่บผมเดี๋ยวมาดูกันว่าถ่ายอะไรไปบ้างคอนเทนต์ไหน
ใช ถ่ายรายการปกก็ส่วนของผมยังเป็นโปรเจกต์ลับอยู่ยังบอกไม่ได้ครับ
รับแค่ไหนน้อง
รับตลอด
ลับแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ครับคิดว่าทุกคนน่าจะพอเดาอ
อ่า
<laughs>
อกแต่ว่ายังไม่บอกครับ
อ๋อ แล้วเป็นไงครับสนุกไหมรอบเนี้ยไปรอบนี้สนุกไหม
สนุกก็สนุกนะเพราะว่าแบบนานๆทีเราจะได้มารวมกันแบบเจนหนึ่งเจนสองอย่างเงี้ยครับปกติเราก็จะทุกคนก็จะเห็นผมอยู่กับเฮียทำงานกันไม่ผมคนเดียวก็อยู่กันสองคนแบบนานๆทีจะได้เจอเพื่อน
รวมแก๊ง ใช่ ใช่
อ๋อ
ครับ
ปกติไปไปด้วยกันแค่สองคนรอบนี้ไปกันเยอะหน่อยเนอะ
ใช่ก็ดูหนูสนุกนะ happy ฮะ
ทำไม หนูหัวเราะทำไมอันนี้คือมีความลับอะไรเปล่า
ก็ <laughs> ไม่มีครับ
น้องมีน้อง
ไม่หนูไม่หนูหัวเราะหัวเราะคือจริง <laughs> ไปกันสองคน แต่ครั้นี้ก็ได้เจอเจนหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยผมก็นึกถึงดูมันเที่ยวแบบสมัยแบบ
ใช่ ไม่มีสามนะ
อ่าไม่มีสามหรอ
ไปแค่สองพี่ซี
มีหนึ่งกับสอง
ผมก็แยกไม่ค่อยออกแล้ว แต่เราเจนแรกครับ
แต่แยกแต่แยกนู้นนี่ออกจากทุกคนนะ
หนูเจนสอง
ไม่ได้อยู่ในใจเฮียหรอก
ถ้าอยู่ในใจเฮียก็เจนหนึ่ง อายุเท่ากัน
หมายถึง
เออช่างมันนะครับ
ครับ
แก้มป่องแล้วนะเมื่อกี้ไหนมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างไหมที่แบบเฮ้ยทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
แป้งป่อง
เอาเอาเฮียก่อนมีความลับอะไรของหนูนิวที่แบบน่ารักน่ารักมาเล่าให้ฟังหน่อยรอบนี้
ความลับของเฮีย ถ้าความลับ
ความลับที่เราไม่เห็นน่ะ ที่ทุกคนไม่ได้เห็น
ถ้าทุกคนไม่เห็นเราก็จะไม่บอกครับผมเพราะว่ามันยังบอกไม่ได้
ทำไมอะพี่ซีแชร์ความน่ารักของหนูนิวในคลิปนี้หน่อยสิ
ถ้าในทริปนี้ เลิศ
แค่นี้
แค่เนี้ย เราได้รู้แค่นี้เอง
แค่นี้ <laughs> แค่เลิศ
แน่นี้ นิยามคำว่าเลิศ
ทำไมเขาไม่ทำอะไรที่มันเดิน
เขาไปทำอะไรที่มันเลิศ ทำอะไรที่มันเลิศหนู
หนูก็ไม่รู้คำถามเฮีย
ถ้าผมรู้สึกว่าถ้าทริปนี้ที่เห็นแบบชัดๆเอาแบบจริงๆคือเรารู้สึกว่าหนูได้ happy ฮะเจอ gen สองเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่เป็นกลุ่มได้แบบ enjoy แล้วก็มีความสุขกันอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติทำงานก็ทำงานคนเดียวอยู่กับเฮียอะไรเงี้ยได้เจอ gen สองก็รู้สึกแบบ อู้ อะไรเงี้ยดูสุขใจมีความสุขอะไรเงี้ย
อ่าไหนเล่าหน่อยสิมี moment ไหนของเฮียทริปนี้ที่ประทับใจบ้างน้องนิว
ชอบที่เฮียกินเยอะครับ ปกติเฮียไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่ว่าทริปเนี้ยเฮียกิน
ใช่เพราะว่าเวลาเราไปต่างประเทศเราต้องกินฮะเพราะเราไม่กินเราก็จะไม่มีความสุขที่ไปใน
อ๋อ
กลับมาก็เลยตุ๊บป่องเลยครับ
แต่ละมื้ออะไรเงี้ย
เออ
เออ
ทริปที่ไปทานเนื้อกันใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมร้านอาหารที่ไทยค่ะ
ตุ๊บป่อง เยอะอะเยอะมากกินเยอะมาก
เออทำไมราคามันพุ่งไปขนาดนั้น
โอ้โหอันนั้นแต่อันนั้นคนมาเป็นราคาแบบ
เอ้ยมีคนอื่นนะครับมีคนอื่นเราไม่ได้กินแค่กันเอง
บิลรวมทานทั้งหมดครับ
อ่า
เดากันเล่น
แต่ก็แพงอยู่ครับ
เออ
เป็นแบบทานกันเยอะอ่ะสไตล์แบบดูมันดีคือกินเยอะมาก
ใครกินเยอะสุด
ๆใช่
ใครกินเยอะไม่ใช่ผม
วันนั้นหนูไม่น่าจะค่อยเยอะวัน
เออ
วันนั้น
นั้นหนู
ผมแบบพยายาม
หนูรีบแก้ตัวเลยนะ
ผมพยายามตอนนั้นพยายามคุมอยู่เพราะว่าวันรุ่งขึ้นมีถ่ายถ่ายงานมีถ่ายงานแยกครับก็เลยแบบไม่ได้ต้องกินน้อยๆครับแต่พี่ๆอ่ะกินเยอะครับ
อ๋อมีถ่ายงาน อืม
จุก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 
ทุกคนเลยโดยเฉพาะแบบ
แล้วเราต้องกลับไปอีกรอบไหมร้านเดิมให้เฮียเลี้ยง
ไปร้านใหม่ดีกว่าเราจะได้ไปลองอะไรอร่อยๆกันร้านอื่น
ไม่เอาร้านที่แพงขึ้นครับ
ฮะฮะ
ดีมากมัน
นะเอา
เก่ง
เก่ง
ร้าน
มา
มาก
ราคาแพงเลยเฮียเลี้ยง
ก ถ้าไม่มีตังค์ก็อยู่ล้างจานที่ร้านด้วยกัน
เออ ไม่ก็ให้เฮียล้างไปหนูก็กลับไปนั่งรอใช
ใช่ไหมได้นี่ครับ
่ เพราะว่าเฮียฟิตหุ่นมาแล้วเฮียก็ต้องล้างจานได้
เฮียก็ล้าง
เฮียนะฟิตหุ่นมาแล้วหนูดูไหม
อืม
อืม
เปิดให้ดูเลย
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยสิข้ามฟ้าไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ข้ามฟ้าก็ล่าสุดเมื่อวานครับเพิ่งถ่ายคิวที่
แปด
แปดใช่คิวแปดครับก็รู้สึกว่าถ่ายยากทุกคิวเลยตั้งแต่คิวหนึ่งถึงคิวที่แปดนะครับคือแบบคิวคิวหนึ่งอ่ะจริงๆเราถ่ายได้อืมซีนไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยครับเพราะว่าคือถ่ายละเอียดมากแล้วก็ยากด้วยครับ
จริง ใช่ครับ
หลังจากนี้คือก็ถ่ายเรื่อยๆเลยครับลุยถ่ายเรื่อยๆเลยยาวๆเลยครับ
อืม
แต่ละซีนใช้คำว่ามหากาพย์ได้เลยแบบโหโอเคลุยอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่าแบบว่าสมกับที่เป็นแฟนรอคอยแน่นอน
อืม สมแน่นอนครับ
จริงๆจริงๆผมบอกเลยว่าตั้งแต่แปดคิวที่ถ่ายมาสมแน่นอน <laughs> เพราะว่าภาพสวยมากแล้วโลแต่ละ
อืม
location แต่ละโลอะไรเงี้ยมันเป็นโลใหม่ๆที่ทุกคนแบบอาจจะอาจจะแบบยังไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยบาง location ก็เป็นเป็นเรื่องเราที่ถ่ายทำแบบที่แรกอะไรเงี้ย
ใช่ครับถึงเป็นซีนเล็กๆก็คือละเอียดมากๆอยู่ดีครับ
ฝากให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้หน่อยสิ
อืม
ฝากทุกคนรอดูด้วยนะครับข้ามฟ้าเคียงเธอพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับใช่เป็นซีรีส์ที่แบบตั้งใจมากๆอืมเพราะเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆจริง
ใช่ครับก็ฝากติดตามแล้วก็ทุกครั้งที่เราถ่ายก็จะมีเล่นเทรนด์แล้วก็ปั่นเทรนมาพูดคุยสนุกกันได้ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจทุกคนด้วยครับรับรองว่าสนุกแน่ครับ
ๆอืม
ถามอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้มันใกล้ใช่ไหมเทศกาลสิ้นปีแล้วเนอะ
ครับ
สิ้นปี
เฮียเขาก็รวยจากซูเปอร์ซันมาเยอะอ่ะหนูอยากได้อะไรไหมลูก
จริงหรือเปล่า
หนูอยากได้ธุรกิจซูเปอร์ซันทั้งหมด
อ้าวหนูไม่ได้เป็นอยู่เหรอ
เอ้า
เดี๋ยวเขากลับขึ้นมา ขอสิขอ pop-up store สักสักเมืองหนึ่งไหม
เอาไปตั้งบ้านหนูเลย ตั้งทำไมนะ
หนูขอสมบัติ
สมบัติอีกแล้ว
สมบัติ
เราอีกหน่อยเราจะบีบคอแล้วก็แบบกรีดออกมาเอาสมบัติอยู่ไหนเอาสมบัติมา
ก็ทำอยู่นะทุกวันนี้ <laughs> ขอสมบัติครับ
เอาสมบัติ
อยากได้สมบัติ
ให้เขาเซ็นยกมรดกให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ โอเคงั้นเดี๋ยวผู้พี่จะไปรอดูว่าเฮียจะเซ็นให้เมื่อไหร่
สมบัติพอมันนึกถึงมันเหมือนย้อนยุคอยู่นะหนูยุคเก่ามาก
มรดกไงสมบัติครับ
มรดกอ่ะมรดกสมบัติ
ก็ถ้าเฮียยกตัวเองให้หนูไปก็จบแล้ว
ก็ไม่ค่อยจะมี เอ้า เฮีย มีมูลค่าขนาดนั้นเหรอ
ก็มากนะ
เท่าไหร่
ก็มากกว่าสมบัติอยู่ครับ
มากกว่าสมบัติหาค่าไม่ได้ครับผม ยกตัวเองให้เลย
เออ เอออ่ะสรุปยกให้ใช่ไหมคะ
หนูยกไหวไหมล่ะตอนนี้เลยมายกมา
ไม่เอานะ
เออสรุปขอซูเปอร์ซันกับตัวเอาไหมเอาตัวเจ้าของไหม
<laughs>
บอกเร็วสุดท้ายแล้วเอาไหมเอาเจ้าของไหมหรือว่าเอาแต่ธุรกิจอย่างเดียว
ไม่เอาพี่เขาขยี้นะ <laughs>
นะ
ก็เอาเจ้าของไปยืนขายของให้เราไงเรา
เอาเขาเอาเจ้าของไปใช้ไง
ใช่ไหม อ๋อ เอาครับเอาตัวเจ้าของด้วยเพราะว่าถ้าเราได้เจ้าของเราก็จะได้สมบัติ
เอาไปใช้
โอเค สรุปก็คือได้หมดทุกอย่าง
ใช่
โอเคค่ะ
ขอเงินเดือนด้วยนะ
<laughs>
เลี้ยงข้าวพอแล้วไม่ต้องอยู่ง่าย
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคั
ค่ะ
บ
รับ
ใช่เราเราก็ให้เขายกให้เราแล้วก็ให้เขาไปทำงานให้เราไง
แล้วหนูเอาที่นอนอยู่บ้าน
น้องก็ไม่ต้องทำงานน้องนั่งเฉยๆ อ่ะ insert ลูก
เขาคิดเหมือนกันเลยทำไงดี
อ่ะ insert คุณวิดีโอครับ